เรารู้ได้ไงว่าไหนคือกุ้งสุพรรณ
จะเหน่อๆครับ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ กุ้ง ก็คือกุ้งอย่างนี้
<laughs> กุ้ง
เราจะรู้เลยกุ้งสุพรรณโอ้โหเห็นจังหวะนี้ป่ะโอ้มีมันด้วย เงินตกมือเลย อร่อยมาก
ขับ ชิม เที่ยว
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับผมกับรายการขับชิมเที่ยวนะครับ รายการที่เด็ดที่กินแล้วก็ฟินที่เที่ยวกับผมครับตุลภากรธนศรีวณิชชัยคนดีคนเดิมนะฮะออกรายการเรานะครับวันนี้แน่นอนเราออกเดินทางด้วยเส้นทางที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยถึงที่หมายสบายๆไร้กังวลนะครับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวอิ่มเอมใจไปด้วยกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าของเด็ดจังหวัดนี้เยอะมากๆเลยนะครับผมแต่ที่สำคัญเนี่ยระหว่างเที่ยวอย่าลืมนะครับป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับอย่าลืมใส่แมสแล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์กันเหมือนเดิมนะครับการอย่าตกครับผมไม่ช้าแล้วครับไปเลย
จุดหมายปลายทางที่จะมาจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ หนุ่มตุลขอเริ่มด้วยความเป็นสิริมงคลกันที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองกันก่อนเลยค่ะ โดยใช้เส้นทางจากด่านพหลโยธิน 2 มุ่งหน้าเข้าทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก ใช้ทางลงไปยังถนนกาญจนาภิเษกถนนทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก เพื่อใช้ทางลาดเข้าสู่ถนนหมายเลข 9 วิ่งต่อบนถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี ขับต่อไปยังถนนหมายเลข 3531 ประมาณ 3 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 321 ขับต่อไปอีก 200 เมตร ก็จะถึงวัดป่าเลไลวรวิหารแล้วค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะครับผมมาที่นี่นะครับแน่นอนว่าใครที่มาที่สุพรรณเนี่ยไม่มาที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมาไม่ถึงนะครับที่นี่เนี่ยต้องมาสักการะหลวงพ่อโตนะครับซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เลยวัดป่าเลไลวรวิหารครับและวัดนี้นะครับก็เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรีมาเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าสวยงามแค่ไหนครับ
วัดป่าเลไลวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่ามีอายุราว 1,200 ปี ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตปางป่าเลไลเป็นพระก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ มีความสูงถึง 23.47 เมตร รอบๆวิหารของหลวงพ่อโต มีจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวของขุนช้างขุนแผน ตั้งแต่เริ่มเรื่องจนถึงตอนสุดท้าย จัดว่าเป็นภาพจิตรกรรมที่สวยงามมากๆค่ะ
แม่สวยงามนะครับ สบายอกสบายใจนะครับ มาที่นี่นะครับ วัดป่าเลไลผมก็ได้ขอพรกับหลวงพ่อโตนะฮะให้ชีวิตมีความสุขต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห สบายใจแล้วก็ที่แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะมีความสุขกันสุดๆ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปกินร้านอาหารชื่อดังครับ บอกว่ามาถึงสุพรรณนะครับ ต้องได้กินปลาแม่น้ำสดๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมมี list ร้านอยู่ในใจแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกันครับ
ร้านอาหารอร่อยที่หนุ่มตุล list เอาไว้ก็คือร้านคุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยซึ่งการเดินทางจากวัดป่าเลไลให้เลี้ยวซ้ายแล้วขับไปประมาณ 1 กิโลเมตร ให้กลับรถ จากนั้นขับไปสัก 800 เมตร ให้เลี้ยวซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้ายอีกทีตามป้ายบอกทางเล็กๆ ขับไปตามทางร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
ที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นที่ที่รวบรวมของอร่อยและวัตถุดิบดีๆนะครับไม่แพ้จังหวัดไหนเลยนะครับผมที่นี่เนี่ยมาถึงแล้วผมอยากให้ลองร้านนี้มากๆเลย ที่นี่ชื่อว่าร้านคุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยนะครับต้องบอกว่าข้างในเนี่ย private แล้วก็แบบโอ้โหรัดเฉพาะมากพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยเขาแอบมากินบ่อยๆเลยนะฮะรู้ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในดีกว่าว่ามันพิเศษแค่ไหนครับ สวยงามมากนะครับโหข้างในเป็นแบบเหมือนธีมเลยอ่ะ อันนี้เป็นไม้ฉลุเยอะมาก เหมือนธีมเป็นสมัยอาณานิคมยุควิกตอเรียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใครที่ชอบเมนูอาหารไทยพื้นบ้าน ถ้ามีโอกาสมาเยือนเมืองสุพรรณบุรี ไม่อยากให้พลาดร้านนี้คุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยร้านอาหารไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นร้านเล็กๆทำแบบครอบครัวทำด้วยใจรักในการทำอาหาร โดยเฉพาะเมนูปลาต่างๆ ปลาแม่น้ำตามธรรมชาติจะมีความหวาน เนื้อจะหนึบๆ หูย พูดแล้วน้ำลายไหลค่ะ
นี่ครับมาที่เมนูแรกทางซ้ายมือของผมเลยนะครับผมนี่คือต้มข่าปลาสลิดนะครับที่นี่คือกิมมิคนั่นเองก็คือการแยกตัวเนื้อปลาสลิดออกมาเพียวๆจะได้เนื้อที่แบบโอ้โหเป็นเนื้อแบบแน่นๆนะฮะ
ได้กลิ่นหอมของเครื่องปรุงและกะทิสดลอยมาเลยละค่ะ ด้วยรสชาติที่ออกหวานนิดๆ กินกับเนื้อปลาสลิดกรอบนอกนุ่มใน โดยที่ร้านเลือกใช้ปลาสลิดจากดอนกำยาน ปลาสลิดแท้สุพรรณบุรี ที่เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาจะนำต้นกำยานหรือต้นอบเชยเถาปักลงไปในดินให้ปลาสลิดมากัดกิน เนื้อปลาสลิดจึงไม่มีกลิ่นคาว หรือกลิ่นเหม็นดินให้รบกวนใจค่ะ
ผมไม่เคยเห็นวิธีเขาทำแบบนี้ไงแล้วก็พอมันแยกกันมาเนี่ยอร่อยมากเพราะว่าปลามันกรอบตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วเราก็ตักน้ำราดลงไปทีนี้พอรสมันเข้าไปเนี่ยมันจะ พอดีกันกับความกรอบแล้วก็ความหอมของต้มข่านะครับ อันนี้หากินยากนิดนึงนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นปลาหมอกับฉู่ฉี่นั่นเองซึ่งที่เนี่ยมีความพิเศษของการทำเมนูปลาคือเขาเนี่ยจะบรรจงเนี่ยเลาะก้างนะฮะออกมาจากเนื้อหมดเลยถึงขนาดเคลมว่ามาทานที่นี่เนี่ยถ้าเจอก้างในปลานะครับคืนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเขาทำใหม่มาให้นะฮะ
เมนูนี้เด็ดถูกใจสายคนชอบทานปลาแต่กลัวเจอก้าง เพราะร้านนี้จับปลาหมอมาถอดเกล็ดแล้วตัดหัว ตัดไส้ ดึงก้างออกจนหมด หั่นชิ้นพอดีคำ ทานง่าย ผสมพริกแกงเผ็ดตำเอง กะทิคั้นสดกินคู่กับใบโหระพาและเม็ดพริกไทยอ่อนเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ
สดเด้งนะครับ ละลายในปากเลยอ่ะอันนี้ ไม่ต้องเคี้ยวเลยครับมีความหอมของเครื่องแกงนะครับกับพริกไทยอ่อนนะฮะในนี้ นี่ครับอันนี้ก็อีกหนึ่งจานที่เขาบอกว่าเป็น signature นะฮะอันนี้คือน้ำพริกกุ้งสดนะครับผมซึ่งกุ้งที่นี่นะครับเขาใช้กุ้งแชบ๊วยไซส์ขนาดคัดพิเศษมาแล้วนะครับผม เข้มข้นมากนะครับน้ำพริกที่นี่คือเครื่องถึงมากเผ็ดแบบไทยแต่แบบพรีเมียมอ่ะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันน่าจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมที่สุดอันหนึ่งที่เคยกินนะครับของน้ำพริก แล้วกุ้งเนี่ย แน่นหวานนะครับนี่คือน้ำตกอกเป็ดนะครับผมคลุกเคล้ากับน้ำตกที่สีสันแบบจัดจ้านนะครับผม
สีน้ำตกอกเป็ด เนื้อเป็ดรมควันกลิ่นหอม หั่นสไลด์เรียงสวยชิ้นพอดีคำ ราดด้วยน้ำตกสูตรเด็ดพิเศษของร้าน สร้างสรรค์ด้วยการทานคู่กับแอปเปิลเขียวเปรี้ยวนำ หวานตาม รวมแล้วรสชาติอร่อยเข้ากันลงตัวเลยค่ะ
น้ำตกของเขาเนี่ยเป็นสูตรเหมือนแบบว่ามะขามเปียกใช่ไหมครับจะมีความหวานทีนี้พอได้ความหวานเนี่ยจะต้องตัดกับเปรี้ยวเท่านั้นนะฮะจะถึงจะแบบกลมกล่อม เหมือนสลัดผลไม้อร่อย ต้องบอกเลยว่าอันนี้พิเศษมากๆที่ได้มาวันนี้นะครับผมนี่คือ ปลาน้ำเงินทอดกระเทียมนั่นเอง
เมนูปลาน้ำเงินทอดกระเทียม ปลาน้ำเงินถือเป็นราชินีของปลาน้ำจืด บอกเลยว่าเมนูนี้หาทานยากจริงๆค่ะ เพราะจะมีตามฤดูกาลเท่านั้น เป็นปลาที่หาได้ตามแถบภาคกลาง ซึ่งจะมีเนื้อนุ่ม คล้ายปลาเนื้ออ่อน พอเอามาทอดกรอบคลุกเคล้ากระเทียมหอมๆ ถ้าได้ทานแล้วต้องบอกว่าฟินสุดๆค่ะ
อร่อยกว่าปลาเนื้ออ่อนเยอะเลยครับหอมกรอบนอกนุ่มในถ้ามาอยากให้ลองสั่งกันจริงๆปลาน้ำเงินทอดกระเทียมนะครับผมจานนี้เขาเรียกว่ากุ้งคุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยนะครับผมก็โหดูนะตัวนี้ใหญ่มากผมแทบไม่เคยเห็นกุ้งไซส์นี้มาครับผมแล้วก็เขาบอกว่ากระเทียมโทนเนี่ยพิเศษมากๆอยากให้มาชิม
เห็นกุ้งไซส์บิ๊กเบิ้มต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว กุ้งแม่น้ำตัวโตๆที่นำไปทอดแล้วราดด้วยน้ำยำ ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ทำน้ำยำก็คัดสรรจากแหล่งคุณภาพดี ปรุงรสในสูตรเฉพาะของทางร้าน ทานพร้อมกระเทียมโทน ช่างเข้ากันเข้ากันค่ะ
โอ้โหเห็นจังหวะนี้ป่ะโอ้มีมันด้วย เดินตบมือเลย อร่อยมาก สรุปความดีงามของร้านคุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยนะครับผมต้องบอกว่าเต็ม10ให้ร้านไปเลยครับ ความอร่อยอย่างยิ่งใหญ่จุใจขนาดนี้นะครับแต่ว่าร้านนี่คือ private มากอาจจะต้องจองมาก่อนเพราะเขามีแค่4โต๊ะแต่ดูแลเท่านี้ผมบอกว่าดูแลแบบ พรีเมียมแบบ VIP ไปเลยเพราะอาหารที่เขามาแต่ละอย่างนะครับเหมือน chef's table ที่สำคัญนะครับพิถีพิถันไปถึงกระทั่งการจัดจานนะครับที่สังเกตก็คือเนี่ยจะมีการจัดแบบแกะสลักมามีการวางดอกไม้ประดับที่น่าจะกินได้ด้วยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การถ่ายรูปลง IG ลง Facebook ลงอะไรก็ตามมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครผ่านมาที่สุพรรณเนี่ยต้องแวะนะครับคุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยครับ
แวะทานอะไรไปเรื่อยๆ มันคือความสุขในการเดินทางของหนุ่มตุลเขาเลยนะคะ เพราะสถานที่ต่อไปที่จะไปเช็คอินก็คือ ร้านขจีคาเฟ่อำเภอสองพี่น้อง ซึ่งการเดินทางจากร้านคุ้มขวัญเจ้าเอยอำเภอเมือง ใช้เส้นทางถนนหมายเลข 3487 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 321 ประมาณ 400 เมตร กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3260 ขับไป 31 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชอุทิศประมาณ 4 กิโลเมตร ก็จะถึงขจีคาเฟ่อยู่ในซอยราชอุทิศ 21 ค่ะ
และตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลนะครับผมต้องบอกเลยว่าที่นี่นะฮะเขามีบรรยากาศที่ดีงาม แล้วก็ถูกใจสายคนรักต้นไม้นะครับสาย green อย่างพวกเรามากๆเลยพี่โจสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับขจีคาเฟ่ยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณมากครับพี่โจโอ้โหนี่นะฮะพี่โจเจ้าของร้านขจีคาเฟ่นั่นเองนะครับผมอันนี้กี่ปีแล้วที่เปิดมา
ครับ เปิดมา2 ปีกว่าครับไม่นานเท่าไหร่
โอ้2 ปีก็ว่ามันยังบรรยากาศแบบใหม่มากนะครับผมแต่ว่าในความใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความอบอุ่นแล้วคลาสสิกมากเลยครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านเนี่ยพาเราเดินชมกันเลยว่าขจีคาเฟ่เนี่ยมีโซนไหนยังไงบ้างนะครับผม
ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลแค่ชื่อก็น่ารักแล้วใช่ไหมล่ะคะ เป็นคาเฟ่สุดชิคริมน้ำติดแม่น้ำท่าจีน ภายในร้านตกแต่งน่ารักมาก คนชอบถ่ายรูปไม่ต้องห่วงค่ะ มุมถ่ายรูปมีให้เลือกทั้ง indoor และ outdoor ที่นอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้ว ยังมีทั้งอาหารและเบเกอรี่อีกด้วย ส่วนสายช็อปก็มีร้านขายของที่ระลึกให้ช้อปปิ้งเบาๆได้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าใครได้มาแล้วจะรักขจีคาเฟ่ค่ะ
อันนี้นะครับเป็น เรียกได้ว่าเป็น garden shop ครับมีต้นไม้ส่วนมากเน้นเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ
โอ
เล็กๆแบบว่า
้
ไม่ต้องเน้นดูแลเยอะสำหรับแบบว่าคนที่มือใหม่
มือใหม่ก็เลี้ยงได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือคนที่มาเที่ยวนี่คือสามารถซื้อกลับไปได้ด้วยเหรอ
ซื้อกลับได้เลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่โจ
ครับ อันนี้จะเป็น พวกของฝากนะครับเป็นบาร์เล็กๆสำหรับสายสุขภาพนะครับ
อ๋อนี่อันนี้มี เป็น fashion shop ด้วยครับ
ใช่ครับ จะเป็นแนวแบบว่า handmade ทั้งนั้นเลยครับ handmade หมดเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ดูสไตล์แบบโอ
เช่นพ้วกผ้าย้อมมือ
ผ้าฝ้ายธรรมชาติผ้าอะไรอย่างงี้เนาะฮะ
ใช่ใช่ครับเอาออก look แบบธรรมชาตินะครับ
โอ้ดีโอ้โหมีทุกอย่างเลยอะคือเพลิดเพลิน
ครับ <laughs>
เอาละครับเมื่อสักครู่เราได้เดินผ่านโซนสวนที่ร่มรื่นมากๆแล้วนะครับแล้วก็มีที่นั่งแบบเยอะมากให้เลือกนะครับตอนนี้นะเราอยู่ข้างในคาเฟ่ and bistro ของที่นี่เลยครับขจีเดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำทีละอย่างเลยดีกว่าว่าวันนี้มีเมนูอะไรที่เลือกมาให้ชิมบ้างครับ
อันนี้แนะนำนะครับเป็นสปาเกตตี้ต้มยำตัวกุ้งเนี่ยรับประกันความสดแน่นอนเพราะว่าสุพรรณบุรีมาจากบ่อโดยตรงเลยครับ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
ครับนี่ถัดไปนี่เป็นพิซซ่านะครับเป็นซอสคาโบนาร่า
นี่นะฮะนี่นะครับ โอ้
ไข่ข้างบนนี้เป็นมาจากฟาร์มเลยครับไข่
ไข่มันออร์แกนิกด้วยนะฮะแป้งเขาจะเป็นโรตีใช่ไหมฮะนี่
ออร์แกนิกครับ ใช่ครับเป็นแป้งโรตีครับ
เนี่ยลองซูมเข้ามาดูนะครับ นี่ทุกคนจะบอกเลยว่าถ้ามาถึงสุพรรณบุรีนะครับเขาบอกว่ามาที่นี่เนี่ยอย่าลืมพลาดกินข้าวหอมใบบัวนะครับเพราะว่าข้าวของพี่เนี่ยเป็นไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้อย่างอันนี้เป็นแอปเปิลฝรั่ง kale ทุกอย่างเป็นของสดหมด
kale ก็คือเหมือนเป็นคะน้าใบเล็กนะครับผมแล้วก็จะมีพวกวิตามินเยอะเรารวมถึงแคลเซียม
แคลเซียมครับแคลเซียม
เยอะด้วย
ครับส่วนขนมก็อันนี้จะเป็นที่ขายดีของทางร้านนะครับเป็นครีมชีสนะครับ
โอ้ ครีมชีสอ๋อ
และอันนี้จะเป็นทอฟฟี่เค้ก
ทอฟฟี่เค้กเอาละครับเดี๋ยวเราชิมกันดีกว่านะฮะ เฮ้ยพี่กุ้งอร่อยมากเลยอ่ะกุ้งพิเศษ
สดๆเลยครับ
เรารู้ได้ไงว่าไหนคือกุ้งสุพรรณ
จะเหนื่อยๆครับ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ กุ้ง ก็คือกุ้งอย่างนี้
<laughs> กุ้ง
กุ้งก็จะรู้เลยกุ้งสุพรรณ อันนี้หอมมากอร่อยมาก
ตัวไข่แดงเขาเนี่ยไข่แดงเขารสจัดมากครับรสมันแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับ
ยังไงพี่ อ๋อต่อไปนะครับนี่ข้าวห่อใบบัวนะฮะพระเอกของเรานี่
ครับ
รสชาติเหมือนแบบข้าวอบหม้อดินที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยพอมันเป็นไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขามีความแบบข้าวมันอบแล้วมันรสมันแบบเข้าไปหมดเลยไงพี่มันหอมกว่านะครับผมเนี่ยอยากให้มาชิม พี่มันสดชื่นมากนะครับ
สดชื่นมากครับอันนี้
แอปเปิลกับฝรั่งนี่เข้ากันมากเลยแล้วก็ kale คือแทบไม่รู้สึกเลยว่ามีนะฮะ
ครับ ฮาจูกุครีมชีสครับ เป็นคล้ายๆชีสเค้กครับ
อร่อยอร่อยมากหวานน้อยแล้วก็ texture เหมือนแบบเหมือนญี่ปุ่นนะ เป็น coffee cake ที่อร่อยมาก อย่าลืมนะครับ ถ้ามาเข้ามาตรงคาเฟ่กับ bistro อยากให้ลองสั่งกันจริงๆ ยิ่งตัวน้ำผักนี่สดชื่นมากนะครับ ใครที่ขับรถไกลๆมาจากที่อื่นนะ ต้องบอกเลยว่าเขามีโฮสเทลเป็นส่วนของที่พักสำหรับที่นี่ด้วยนะครับ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมดเป็น 7 ห้องใช่ไหมฮะ
ครับมี7ห้องแล้วก็บ้านอีกหนึ่ง
เป็นวิลล่าอีกหนึ่งหลัง
ใช่ครับ
ก็คือส่วนตัวไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับครับ
คุ้มมากคุณผู้ชม แล้วส่วนเขาต้องบอกเลยว่านั่งอ่านหนังสืออะไรคือเราจะเพลินไปทั้งวันนะครับผม ที่นี่เปิดปิดวันไหนบ้างครับพี่
หยุดทุกวันจันทร์ครับตั้งแต่เปิดร้าน9โมงถึง6โมงเย็นครับชื่อเพจก็คือขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลเลยครับในเพจนะครับก็สามารถติดตามทางร้านเนี่ยจะมีอีเวนต์เรื่อง
หยุดแค่วันจันทร์
ตลาดนะครับตลาดของคนชุมชนของ งานศิลปะงานคราฟต์เสื้อผ้าของกินอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือพี่จัด outdoor market ที่นี่เลยใช่ไหมครับจัดซุ้มเป็นซุ้มเลย
ใช่ครับตรงที่เรา เดินผ่านกันวันนั้นเลยครับ
โอ้ยว่าผมต้องมาบ้างนะฮะ ของเป็น farmer market ด้วยโอ้ก็จะเป็นของ
ใช่ครับ
local ที่แบบน่ารักน่ารักน่าสนใจนะครับผม
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้มากเลยครับ ผมประทับใจมาก แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาพักนะ
อ่า ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
สรุปเส้นทางการเดินทางในวันนี้อีกครั้งค่ะ การเดินทางมาที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมือง ใช้เส้นทางจากด่านพหลโยธิน 2 มุ่งหน้าเข้าทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก ใช้ทางลงไปยังถนนกาญจนาภิเษกถนนทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก เพื่อใช้ทางลาดเข้าสู่ถนนหมายเลข 9 วิ่งต่อบนถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี ขับต่อไปยังถนนหมายเลข 3531 ประมาณ 3 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 321 ขับต่อไปอีก 200 เมตร ก็จะถึงวัดป่าเลไลวรวิหารค่ะ และการมาที่ร้านคุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยเดินทางจากวัดป่าเลไลเลี้ยวซ้ายขับต่อไปประมาณ 1 กิโลเมตร จากนั้นกลับรถขับไปสักประมาณ 800 เมตร ให้เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีตามป้ายบอกทางเล็กๆ ขับไปตามทาง ร้านจะอยู่ขวามือค่ะ ส่วนร้านขจีคาเฟ่อำเภอสองพี่น้อง เดินทางจากร้านคุ้มขวัญเจ้าเอ๋ยอำเภอเมือง มุ่งหน้าสู่อำเภอสองพี่น้อง ใช้เส้นทางถนนหมายเลข 3487 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 321 ประมาณ 400 เมตร ให้กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3260 ขับไปประมาณ 31 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชอุทิศประมาณ 4 กิโลเมตร ก็จะถึงขจีคาเฟ่อยู่ในซอยราชอุทิศ 21 ค่ะ
นอกจากรายการของเรานะครับจะพาไปกินของอร่อยๆแล้วก็เที่ยวที่เด็ดๆเช็คอินที่สวยๆนะฮะในเพจ Facebook ของเรานะครับขับชิมเที่ยวเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมสนุกนะครับรวมถึงมีข้อมูลการเดินทางต่างๆ ดีๆ มากมายรวบรวมเอาไว้นะฮะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับยังไงผมฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีจากเรานะฮะเดี๋ยวเทปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามกันได้ในขับชิมเที่ยวครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ